ลัคนาราศีตุลมีนาคมนี้ เงินต้องรัดเข็มขัด รักต้องประคอง สุขภาพต้องดูแล แต่จะมีโชคแบบฟลุกๆ แต่จะเป็นช่วงวันเวลาไหนของเดือนไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวานะครับ อี พี นี้ก็เป็นคิวของราศีตุลหรือคนที่มือผูกดวงตามเวลาเกิดลัคนาตุลมาฟังกันได้เลยดีๆมากเลยนะครับ แล้วก็แนะนำให้เลยนะครับว่าให้กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดรูปกระดิ่งทั้งหมดนะครับ จะเป็นรูปนี้ครับ ติดตามแล้วนั่นเองนะครับ เพราะเราจะส่งคำทำนายล่วงหน้านะครับ ไปถึงมือถือของท่านสามารถเปิดฟังก่อนนะครับพอฟังก่อนเนี่ยเราก็จะรู้ก่อนรวยก่อนครับ มีปัญหาบอกทางแก้ก็จะรอดก่อนอีกนะครับ เพราะนั้นเป็นเสมือนผู้ช่วยติดตามตัวของท่านเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการทำงานในการวางแผนชีวิตนะครับ เพราะนั้นกดติดตามได้เลยนะครับ และคำพยากรณ์นี้เป็นดาวจรนะครับ เป็นภาพรวม ถ้าให้แม่นยำการันตีตรงและชัดเจนนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ ต้องดูดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรนะครับ ถ้าสนใจก็แอดไลน์ดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับคือดวงดาว ของลัคนาราศีตุลนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าจะมีดาวพุธย้ายถึงสองครั้งนะครับ มีผลแน่นอนนะครับ และดาวพฤหัสก็จะย้ายด้วยนะครับในวันที่ยี่สิบเก้ามีนานี้นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยครับกับเรื่องการเงินนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีรายจ่ายกับลูกกับบริวารนะครับ เพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดีก่อนใช้นะครับ อันนี้สืบเนื่องมาจากดาวอังคารนะครับ ที่เป็นตัวแทนภพกระดุมพระการเงินก็เรียกกระดุมพระมรณะนะครับ ในเดือนนี้ทั้งเดือนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรู้จักใช้รู้จักคิดนะครับไม่สุรุ่ยสุร่ายนะครับ ตรงนี้ โดยเฉพาะดาวอังคารไปอยู่ร่วมกับดาวราหูเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นภพปุตตะไงครับ ก็ลูกบริวารอาจจะเปิดเทอมอาจจะมีเกณฑ์ต้องจ่ายเกี่ยวกับลูกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็บริหารจัดการให้ดีๆนะครับ แต่ก็ต้องบอกแหละว่าดาวการเงินเป็นราชาโชคเห็นไหมราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อหาก็มาเองเห็นไหมครับมันต้องมีฟุกๆบ้างเหมือน ฟุกเหมือนแบบพระราชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ นึกอยากจะได้ก็ได้คือไม่ได้หมดอย่างซะทีเดียวนะแต่ก็มีได้เข้ามาบ้างอะไรอย่างนี้นะแล้วก็อังคารกับราหูก็เรียกว่าคู่ธาตุลมเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะมีเกณฑ์ที่จะต้องหมุนเงินมากขึ้นนะครับ ตรงนี้เพราะฉะนั้นก็เป็นจังหวะครับที่เราจะต้องวางแผนหมุนเงินใช้จ่ายเพื่อความสุขความสำเร็จในอนาคตต่อไปครับ ตรงนี้อันนี้ชัดเจนเลยนะครับเพราะฉะนั้นบอกไว้เลยว่าไม่หมดนะครับมีให้ใช้นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านด้วยนะครับ ตรงนี้ ส่วนเรื่องการงานครับ ก็บอกไว้เลยนะครับว่าเหมาะกับการทำเป็นจ็อบๆนะครับและต้องเน้นไปในทางแก้ปัญหานี้ เลยภาพจะชัดมากตั้งแต่ดาวศุกร์ย้ายนะครับวันที่สิบเก้ามีนาคมก็คือกลางเดือนไปแล้วนั่นเองนะครับเห็นไหมดาวประจำตัวเนี่ย ไปอยู่ในเรือน อลิเห็นไหมครับก็ต้องเน้นแก้ปัญหาแต่ถ้าก่อนหน้านั้นละหนึ่งถึงสิบแปดเป็นอย่างไรก็ดาวประจำตัวอยู่เรือนปุตตะไงก็บอกแล้วให้ทำเป็นจ็อบๆเป็นโปรเจกต์จะดีและช่วงกลางเดือนไปแล้วก็จะต้อง เหนื่อยมากขึ้นอ่าเพราะว่าเราไปอยู่ในเรือนอลิแปลว่าเราต้องไปบุกเบิกไปแก้ปัญหาไปทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำกันนะแล้วจะมีมุมที่จะได้นะครับเพราะอะไรเพราะดาวพฤหัสใช่ไหมครับเขาเรียกตนุ อลิอ่าอลิไปอยู่พันธุอลิไปอยู่ปุตตะอะไรอย่างนี้เห็นไหมครับมันเป็น จังหวะที่ดีนะครับดูต้องดูสองชั้นนะครับตรงนี้ แต่ถามว่าเมื่อเราเจออลิแล้วเนี่ยเราจะแก้อย่างไรนี่นะบอกทางแก้เลยนะครับถ้าให้คนอื่นทำแทนได้ช่วงนี้ให้ทำไปก่อนเลยนะครับ หรือสองเราเป็นโนมินีเราไปอยู่เบื้องหลังเขาเราไม่ต้องเปิดเผยไม่ต้องเปิดหน้าอะไรออกอะไรอย่างนี้ก็จะดีมากนะครับตรงนี้เห็นไหมครับเรามีเทคนิค สามคืออะไรไปไหว้พระสวดมนต์เลยเพราะอะไรดาวเกตเห็นไหมมาวันที่สิบเจ็ดมีนาทับลัคนาเราเห็นไหมครับ ก็จะเหมือนกับเหมาะกับการที่เราจะไปไหว้พระสวดมนต์ทำบุญมากกว่าอะไรตรงนี้นะครับหรือเราก็จะมีเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นเราก็จะรู้ได้ว่าจังหวะไหนเราจะโดนอะไรหรือไม่เจออะไรอะไรอย่างนี้ถ้าเรารู้ว่าเราจะเจอรู้สึกไม่ดีเนี่ยก็เชื่อในตัวเองเลยสัญชาตญาณก็ไม่ต้องไปทำงานนั้นนะครับหรือพยายามเลี่ยงให้คนอื่นทำแทนเห็นไหมก็มีทางแก้ของมันอยู่นะครับตรงนี้ แล้ววันที่ ยี่สิบหก มีนาคมไปแล้วนะครับพูดผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับเพราะดาวพุธเห็นไหมครับไปอยู่ในเรือนอลิเลยนะร่วมกับตัวเราด้วยเห็นไหมมันมีเกณฑ์ที่จะคิดผิดทำผิดอะไรได้หลายอย่างนะครับถ้ารู้ก่อนเห็นไหมเราก็ไม่พูดไม่โพสต์ไม่ทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงเห็นไหมเราก็จะผ่านได้ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับก็คือวันที่เก้ามีนาถึงวันที่ยี่สิบ ห้ามีนาอันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเพราะดาวพุธได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคเลยนะครับก็มีโชคจากคำพูดก็แปลว่าให้เน้นเจรจาติดต่อให้เต็มที่ไปเลยให้รีบพูดเลยเพราะดาวมันกระชับพื้นที่มากอยู่แค่ไม่กี่วันเองเห็นไหมครับพอวันที่ยี่สิบหกย้ายไปอยู่เรือนอริแล้วต้องพูดให้น้อยลงต้องโพสให้น้อยลงหรือเน้นการแก้ปัญหาอีกแล้วเห็นไหมครับ พูดเพื่อแก้ปัญหาเป็น consult ไปที่ปรึกษาคอยอยู่เบื้องหลังอะไรแบบนี้นะครับถึงจะผ่านได้ถึงจะ ดีนะครับตรงนี้เพราะนั้นต้องวางแผนชีวิตดีๆนะครับชาวราศีตุลเดือนมีนาคมนี้นะดวงมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไปในมุมอับมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง save ตัวเองวางแผนให้ดีเราก็จะผ่านได้ทั้งเรื่องการงานและการเงินนั่นเองนะครับตรงนี้ ทีนี้มาดูเรื่องความรักกันบ้างครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าความรักเนี่ย ใช่ไหมครับก็คือดาวอังคาร อังคารเจอราหูอีก อ่าเข้าเกณฑ์อังคารราหูคูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขาอ่าแถมมีดาวมฤตยูมาเล็งอีกโอ้โหเรียกว่าครบเกณฑ์เลยแล้วไปอยู่ในเรือนมรณะอีกนะครับตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าความรักให้ประคับประคองนะครับอย่านอกใจอย่าไปแอบแซบ อย่าไปแอบกินกันนะครับเดี๋ยวจะเป็นข่าวใหญ่แบบที่เราเห็นกันอยู่ ทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครมีแฟนก็พาแฟนไปทำบุญซะนะครับอันนี้ก็จะเป็นการดีหรือไปท่องเที่ยวไปหากิจกรรมอะไรทำร่วมกันจะได้ไม่ต้องวอกแวกนะครับตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับถ้าเรื่องความรักอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่อ่อนไหว นะ เราก็อาจจะไม่เราก็เขาอะได้ทั้งหมดเลยนะไม่ทั้งตัวเราหรือแฟนเราเนี่ยเหมือนอยากจะมีใครมาสักคนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นการไม่ดีเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกก่อนเลยว่า อย่านอกใจนะครับตรงนี้ให้ประคับประคองแค่เดือนเดียวครับเดี๋ยวก็จะผ่านได้นะครับ คนโสดก็ต้องบอกว่าพักไว้เลยนะครับ เดือนนี้ไม่ใช่เดือนที่ดีเลยนะครับทั้งเดือนเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นพักก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเร่งรีบไปเป็นไงไปเจอคนมีเจ้าของครับตรงนี้มันก็จะมีปัญหาได้ครับอันนี้ก็ชัดเจนเลยนะครับตรงนี้อย่าไปรีบร้อนนะครับความรักให้พักไว้ก่อนในเดือนนี้นะให้เซฟให้ระวังไว้เลยนะครับ สุขภาพครับก็จะป่วยง่ายอีกนะ ภาพมันจะชัดคือหลังวันที่สิบเก้ามีนาเนี่ยแหละครับเพราะว่าดาวตัวเองไปอยู่ในเรือนอริเห็นไหมก็หมายถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยได้หมดเลยนะครับ อุบัติเหตุทางวาจาเห็นไหมยิ่งวันที่ยี่สิบหกไปแล้วนี่ โอ้โหพูดผิดนี่ไปเลยนะครับ เป็นข่าวเฉาอะไรได้หมดเลยนะแล้วก็ดูพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพโสมจนสมซานเนี่ย มันก็หมายความว่า เราอาจจะไป มีอะไรกับใครแล้วสุดท้ายกลายที่มันจะดีกลายเป็นไม่ดีเพราะเป็นเรือนอริไงครับ มันก็เลยต้องระมัดระวังในทุกๆเรื่องนะครับเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะเอออันนี้บอกไว้เลย นะก็อยากให้ดูแลกันและกันนะครับ แต่ข่าวดีคือมีดาวเสาร์ที่เป็นเกษตราธิบดีเห็นไหมอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยเพราะนั้นมีอะไรเนี่ยให้ที่บ้านช่วยครอบครัวช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้นะครับอย่าไปคิดทำอะไรคนเดียวนะในช่วง เดือนนี้นะต้องบอกไว้ก่อนโดยเฉพาะกลางเดือนไปแล้วนะภาพมันชัดมากนะครับกลางเดือนไปแล้วต้องเซฟตัวเองเยอะๆหน่อยหรือไปอยู่เบื้องหลังคอยแก้ปัญหาอะไรแบบนี้นะครับ ต่อไปเรื่องโชคลาภครับ อ่าก็ต้องบอกว่าดีแค่กลางเดือนนะครับเพราะว่า ดาวอาทิตย์จะย้ายวันที่สิบสี่มีนาไปแล้วเนี่ยลาภะไปอยู่อริเห็นไหมก็จะถูกยากหรือไม่ค่อยถูกเลยนะตอนนี้ก็งดไปก่อน ผมก็บอกว่าดีแค่ถึงกลางเดือนพอกลางเดือนไปแล้วควรงดถ้าได้เนี่ยต้องมาจาก โอ้โหเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพประทานเลยนะเพราะอะไรเพราะดาวเกตมาช่วยไงเห็นไหม ก็รู้สึกฝัน รู้สึก ว่าเฮ้ยอยากจะเล่นเลขนี้อ่าเทพบอกก็ฝันไง อ่าหรือไปไหว้พระสวดมนต์ไปทำบุญมาแล้วได้เลขจากวัดมาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถึงจะเล่นได้แต่ต้องบอกว่าเป็นพื้นดวงนะถ้าพื้นดวงมีเรื่องการเสี่ยงโชคก็เสี่ยงแต่ถ้าไม่มีงดไปก่อนเลยครับหนึ่งเดือนนะครับเพราะข่าวดีคือเดือนเมษาโชคลาภมาใหญ่แน่นอนนี่ เห็นไหมเพราะนั้นตอนนี้ถ้ารู้จังหวะงดก็งดไปก่อนเดี๋ยวจังหวะดีเดี๋ยวจะบอกเองครับติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องครอบครัวอันนี้ก็ดีสิครับเพราะว่าดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดีเห็นไหมช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้ลูกบริวารใช้เงินเยอะต้องบริหารจัดการใช้เงินเยอะมันก็มีแบบเออใช้ในการเรียนการสอนหรือสองเขาไปทำเรื่องไม่ดีมาเห็นไหมแล้วทำให้เราต้องตามไปชดใช้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมด้วยว่าจะดีร้ายประการใดนะครับแต่ที่แน่ๆมีเกณฑ์ใช้เงินก็ต้องระมัดระวังกับเรื่องลูกเรื่องบริวารเรื่องลูกน้องด้วยนะครับตรงนี้นะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับเดือน มีนาคมนี้นะครับแต่ก็มีเลขฝากไว้เล็กๆน้อยๆนะครับก็หกเก้าห้านะครับก็ไปประยุกต์ใช้ดูนะครับตรงนี้เพราะนั้นบอกไว้แล้วนะครับดีถึงกลางเดือนนะส่วนใหญ่หลังกลางเดือนไปแล้วครึ่งหลังนี่ต้องระมัดระวังนะครับอ่าฝากไว้ด้วยครับสำหรับชาวราศีตุลทั้งเรื่องการเงินการงานและความรักเลยครับนะ แต่ถ้าท่านใดฟังแล้วนะครับถูกใจอยากร่วมสนับสนุนช่องอาจารย์เกตเทวายินดีครับนี่เลยครับธนาคารกรุงไทยครับเลขที่บัญชี เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด ครับถ้าสนใจก็ยินดีแล้วชื่อตามนี้ได้เลยนะครับก็ขอบคุณอย่างสูงมาณที่นี้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้นะครับแล้วก็จะได้เรียกว่าวางแผนชีวิตกันไปด้วยกันเลยนะครับอ่าฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาก็แก้อย่างเดือนนี้มีปัญหาก็ต้อง เซฟไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับให้ครอบครัวช่วยเห็นไหมบอกไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ ถ้าท่านใดนะครับ อยากดูดวงส่วนตัวนะครับ แบบเจาะลึกกันเลยทีเดียวนี่ครับทุกปัญหามีทางออกแล้วก็ทุกเรื่องนะครับแล้วดูให้หมดแบบไม่มีกั๊กเลยนะครับตรงเนี้ยนะครับแล้วจะหาทางแก้ให้เพราะอาจารย์เกตเทวาเป็นโหร solution ครับโหรแก้ปัญหานะครับตรงนี้แล้วก็ฝากไว้อีกอันหนึ่งครับและอย่ารอให้มีปัญหาแล้วมาดูนะท่านใดที่ฟังอยู่แล้วสภาวะยังโอเคอยู่เนี่ย มาเช็คดวงกันได้เลยนะครับเพราะว่าดูตอนไม่มีเรื่องในดีที่สุดถ้ารอให้มีเรื่องนะครับแล้วมาดูก็เหมือนเราป่วยแล้วไปหาหมอเนี่ยมันจะแก้ยากรักษาโรคนี้ยากแต่ถ้ายามแข็งแรงเราไป check up อยู่บ่อยๆเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆเราก็ป้องกันแก้ไขได้เห็นไหมเพราะนั้นฟังแล้วถ้าเราอยู่ในภาวะปกติมาดูดวงกันได้เลยครับไม่ต้องรอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูครับผม สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับหรือ add ไลน์ตรงนี้ครับ แอทไซน์เกตเทวาหกห้านะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วไปอ่านรายละเอียดกฎกติกามารยาทนะครับถ้าเข้าใจตรงกันแล้วนะครับก็แตะที่คีย์บอร์ดแล้วพิมพ์คำว่าจองคิวได้เลยครับแอดมินน่ารักจะมาคอยจัดคิวให้นะครับ แล้วก็ฝากไว้นะครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับอยากมีรายได้มากขึ้นเยอะๆนะครับอาจารย์เกตเทวายินดีเป็นตัวช่วยตรงนั้นนะครับสามารถไปพูดบนเวทีออกอีเวนต์ได้นะครับก็เชิญไปพูดได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีคนมาสนใจในสินค้าของเราซื้ออีกมากมายตามรูปที่เห็นนี้นะครับถ้าสนใจก็ add ไลน์จองคิวและรวยไปด้วยกันได้ครับ สุดท้ายครับอย่าลืมไปชมคลิปถัดไปกันนะครับ นะแล้วก็ อยากรู้ลัคนาใช่ไหมครับเพราะลัคนาเนี่ยแม่นกว่าราศีนะครับ ฝากใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับวันเดือนปีพศเกิดและเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับและจังหวัดเกิดด้วยนะครับรับรองผูกดวงให้แน่นอนครับ สุดท้ายครับอย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่ง นะเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาแก้ได้ก่อนและมาดูดวงกันก่อนที่จะมีปัญหานั่นคือดีที่สุดครับ แล้วพบกันนะครับใน อี พี ต่อไปนะครับ แล้วพบกันอาจารย์เกรทเทวา